อ่ะกูก็ลืมนะเปิดคลิปมาเอาใหม่สวัสดีทุกคนครับวันนี้พี่นัทมีเกมผีสัญชาติเวียดนามเพื่อนบ้านเรานี่เองมาเล่นให้ดูชื่อเกมนี้อ่านว่าท่านจง <laughs> อ่านว่า
Thần trùng.
ท่านจง
Thần trùng.
ท่านจงแปลว่า God Worm หรือพระเจ้าหนอนเอ๊ะพระเจ้าหนอนจะเกี่ยวอะไรข้องกับเกมนี้เกี่ยวอะไรข้องเฮียอะไรวะเนี่ยเทพเจ้าหนอนจะเกี่ยวข้องอะไรกับเกมนี้เราต้องติดตามกันนะครับมันอาจจะเป็นความเชื่อหนึ่งของเวียดนามหรือเปล่าแต่ที่แน่ๆนะครับเกมนี้สร้างโดยคน3คนแล้วก็ location ของเกมเกิดขึ้นที่เมืองหลวงของเขาฮานอยนะครับถ้าพร้อมแล้วเริ่มเกมกันเลยครับกูนั่งอึ้งทำไมเนี่ยพระเจ้าหนอน เฮ้ย ไอ้เหี้ยกระเบื้องเหมือนกระเบื้องบ้านเราเลยอ่ะ ชอบลายกระเบื้องแบบนี้ทำให้รู้ว่านี่แหละเอเชีย เฮ้ยเสียงได้อยู่นะเสียงน้อง แบบ
Sao mình lại ở ngoài này?
So lucky my man ทำไมฉันถึงมาอยู่ข้างนอกนี่ ทำไมหนูไม่อยู่ในห้องหนูอะลูก โอ้ประตูลั่น เอ้ยผมชอบนะนี่คือแบบความประทับใจแรกเลยคือชอบงานอาร์ตแบบนี้มันแบบมันมีความคล้ายเกมผีญี่ปุ่นนั่นแต่มันเป็นแบบเอเชียมากๆเลยครับกระเบื้องลายกระเบื้องพื้นห้องน้ำเรารู้สึกว่าเกมนี้คุยกับเราคือเกมนี้มันทัชถึงประสบการณ์ในการใช้ชีวิตเราดูกล่องแฟบกล่องอะไรนั่นแต่น้องบอกว่า ทำไมไหมกดคลิกซ้าย เป็นไฟฉายแบบบีบ บีบแล้วมีไฟ อยากให้สว่างต้องบีบ เราก็เดินบีบไปตลอดทางเนี่ย ไอ้เหี้ยไฟดับไฟดับ เงียบเงียบ โอ้โหเริ่มมาเอาเลยเหรอ ยังไม่ทันตั้งตัวเลย ทันจง โทษนะคะ เหี้ย ไฟฉายนี้สว่างสุดแล้วเหรอวะ ฮะ โอ้ my god ไอ้เหี้ย คราบเลือด โดนลากเข้าไปในห้องน้ำครับ สว่างกว่านี้ได้ไหม เข้าไม่ได้แล้วกูกลับห้องกูดีกว่า อันนี้เหมือนเพลงลูกทุ่งไทยๆเราอะ แต่เป็นลูกทุ่งเวียดนาม แล้วกูเข้าไม่ได้ด้วยนะห้อง คอมพิวเตอร์อะ ทำไงดีอะ เข้าไม่ได้เลยสักห้องหนึ่ง มีอะไรที่ห้องน้ำมะเนี่ย กุญแจ เฮ้น่านีโคเรไปไหนไม่ได้เลยเปิดไม่ได้เข้าไม่ได้ ก็มันลากไปอ่ะ ไอเฮียมาจากไหนก่อน Holy shit Oh my god มืดจังหวะ มาแล้วตัวมาแล้ว แม่งให้กูเดินวนอยู่ตรงทางเดินอีกแล้วกูเกลียดเกมแบบนี้ใส่ชุดเหมือนพนักงานโรงแรมอะครับถามจริงเถอะ ต้องการอะไรจากหนู เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ เอ้า เอ้ากลายเป็นโลงศพไปแล้วอ่ะ มีคนตายเหรอ น้องผู้หญิงคนเมื่อกี้ปะเนี่ย เหมือนเขาเชิญเรามางานศพ เชี่ย ใครวะเราปะเนี่ย มันไม่เห็นหน้าชัดอะ เราปะวะ มันถามว่าทำไมเราถึงไปอยู่ในห้องน้ำใช่ไหมแล้วก็มีแบบภาพของศพที่ถูกลากไปในห้อง ศพถูกลากไปในห้องน้ำอ่ะ แม่งขังกูไว้แล้วไม่ให้กูออกก็ด้วยคราวนี้ กดอะไรก็ไม่ได้สักอย่าง แต่เหมือนจะมีตุ่มตรงเนี้ย ต้องหาอะไรมาวางวะ ขอออกได้ไหมอ่ะ ไม่ให้ออกด้วย ให้หนูเข้ามาทำไมที่ ให้หนูเข้ามาทำไมที่นี่คะ มันมีอะไรเหรอ เกมแม่งไม่บอกว่าให้ทำอะไรเว้ยเฮ้ย แต่แม่งให้กูทรมานอยู่ในห้องเฮี้ยเนี่ย วิทยุเหรอ ดูชื่อเหรอ ชื่อเดียวกันหมดเลยเนี่ย กินเวียง กินเวียงเนี่ย เดี๋ยวก่อนนะ กินเวียง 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 อุ้ย เจอแล้ว จุดธูป ต้องใช้ไฟแช็ก ต้องไปหาไฟแช็กที่ไหนอะ ตรงนี้ไม่ได้เหรอ นี่ก็ไฟเหมือนกันนะ ฮะ นี่ไง ได้เวลาจุดธูปถวายน้องนะครับ น้องคือเราหรือเปล่าเนี่ย ปัญหาธูปดอกเดียวนะ ให้เราไปสวดภาวนาหลังโลงศพ หลังโลงศพคือ หลังโลงศพคือตรงไหนก็ต้องตรงนี้อะดิ หรือตรงนี้ เห หลังโลงศพ เอาล่ะ 1 2 3ขอให้ไปที่ชอบที่ชอบนะ อย่าหลอกหลอนกันเลยนะ แล้วใครอ่ะ ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย เดี๋ยว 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 อ่ะ กูแหละใช่ไหม ใบหน้าชัดเจนแล้วครับ เราหรือเปล่าครับ อุ้ยน้องน่ารักด้วยเหอะ สาวเวียดนามอ่ะน่ารักนะ น่ารัก ไฟฉายหายไปแล้วครับ ไฟฉายหายไปแล้วครับผม เปิดไม่ได้แล้วครับผม เดี๋ยว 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 หลังกูหรือเปล่าหรือยังไง พอเราขอขมาศพแล้ว ต้องหากุญแจบันได อ้าว แล้วห้องที่เป็นโลงศพหายไปแล้วอะ กุญแจบันไดอยู่ไหนก่อน สำคัญกว่ากุญแจบันไดคือไฟฉายกูไปไหนก่อน มืดหนักเลยเฮียคราวนี้ โอ้โห หาของในที่แบบนี้อะ มืดขนาดนี้เนี่ยนะ โอ้ย อะไรครับเนี่ย อะไรอ่ะมันมองไม่เห็นเลยนะรู้ไหมเนี่ยมันมืดอ่ะ โอ้แล้วก็ค่อยๆย่องเดินย่อง ยังไงอีก กุญแจ คราบเลือดยังอยู่นะครับ กูลืมไฟฉายไว้ในห้องเนี้ย ตายแล้ว กุญแจอยู่ไหนวะ แถวนี้ป่ะ ล้วงแขนเข้าไปเอาได้ไหม เนี่ยกุญแจป่ะ ฮะ ใช่ไหมดอกนั้นน่ะ กูทำอะไรได้วะกับ ประตูห้องน้ำที่ปิดประตูห้องนู้นก็ปิด ใดๆก็ปิดหมดเลยอ่ะ มันต้องมีของสิ ใช่ไหมตันจวง ฉากต่อไป จะไปยังไงนะตันจวง เดินมองหาที่พื้นเลยเทพเจ้าหนอน น้องผู้หญิงหนูออกมาอีกรอบได้ไหมลูกเฮ้ยนี่ไง เฮียผูกคอตายเหรอเนี่ย โอ้ผูกคอตายเหรอ คือสาเหตุการตายของน้องเหรอเนี่ย เราได้กุญแจมาแล้ว เอ้า เดี๋ยว อะไร ข่าวใหญ่ทั้งครอบครัวเสียชีวิตอย่างลึกลับ ในคืนเดียว อย่าเข้ามาขอร้อง โอ้ยเฮีย ขอบคุณที่เล่น demo ของเกม Thần Trùng รู้อยู่แล้วว่าจะเข้ามาแต่ก็ตกใจอยู่ดีอ่ะมาแรงมากเลยครับผมชอบนะโดยรวมอ่ะชอบบรรยากาศชอบผมว่ามันน่ากลัวกว่าผีฝรั่งนะด้วยความที่เราเป็นคนเอเชียละมั้งเราก็เลยรู้สึกว่าชอบอะไรอย่างเงี้ยถูกจริตจีนเวียดนามฮ่องกงอินโด หรือผีไทยเองก็ตามแค่ไม่ต้องอะไรเยอะเลยเห็นป่ะแค่ระเบียงแค่เนี้ยแค่ระเบียงกับห้อง 2-3 ห้องเราก็กลัวแล้วอ่ะจะติดอยู่ตรงหาไฟแช็กแค่นั้นแหละนะครับสำหรับวันนี้ก็หวังว่าจะชอบเกมนี้กันนะก็เอาใจช่วยผู้พัฒนาให้ปล่อยเกมนี้เร็วๆแต่จริงๆอ่ะใน Steam เขาบอกว่าเขาจะวางขายตั้งแต่ปี 2021 แล้วก็คิดดูแล้วกันว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับเพราะจริงๆแล้ว TBA 2021 เนี่ยมันต้องปล่อยแล้วแต่นี่ 2022 แล้วเดือน 3 แล้วก็ยังไม่ปล่อย แปลว่ามันอาจจะไม่มีวันปล่อยแล้วก็ได้ เพราะมัน delay มานานแล้วนะครับ แต่ถ้ามันออกมาเนี่ยเล่นแน่นอนคือชอบเลย ชอบบรรยากาศเลยความลึกลับต่างๆ นานาที่เกิดขึ้นตอนตายทั้งครอบครัวด้วย แล้วคือประเด็นคือคนที่ตายน่ารัก เอาล่ะ เพราะฉะนั้นวันนี้ก็ขอเบรกไว้แล้วกัน คิดเห็นยังไงคอมเมนต์ทิ้งไว้ อย่าลืมกด subscribe ให้ช่องนัทปิ่นโตด้วยนะครับ จะได้ดูคลิปสนุกๆ แบบนี้ไปเรื่อยๆ นานๆ และสำหรับ member ทุกคนที่ดูคลิปนี้อยู่ อย่าลืมทุกวันที่ 15 ของเดือนนะ เฉพาะ member ไปลงชื่อใน community ด้วย แปะลิงก์มาให้แล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นน้องเป็ดที่รักเป็ดตัวโปรดเต้าเป็ดน้อยไปลงชื่อ แล้ววันที่ 31 ของเดือนมีนาคมพี่นัทจะจับรางวัลให้นะครับ อย่าลืมนะครับผมใช้สิทธิ์ของคุณด้วยนะครับ วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนพบกันใหม่คราวหน้าสวัสดีครับ Thần Trùng ผีน่ารักอะ่ะ